ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการกำหนดข้อมูลของต้นทุนของสินค้านะฮะ วิธีการก็คือว่าเราล็อกอินเข้ามานะครับที่ข้อมูลพื้นฐานนะครับเลือกข้อมูลสินค้านะครับ แล้วก็เลือกต้นทุนมาตรฐานตัวนี้นะครับ แนวคิดในการกำหนดต้นทุนมาตรฐานนะฮะก็คือว่า เราจะเป็นการระบุเข้าไปนะฮะว่าสินค้าแต่ละรายการเนี่ยมีต้นทุนมาตรฐานเป็นเท่าไหร่ต้นทุนมาตรฐานนะครับจะมาจากตรงหน้าจอ ติดตั้งรหัสสินค้าเมื่อสักครู่นี้นะฮะในกรณีที่เราเนี่ยไม่ได้ติดตั้งรหัสข้อมูลในรหัสสินค้า เราคีย์สินค้าขึ้นมาสมมติเป็น100รายการละ เราต้องการจะมาใส่ต้นทุนพร้อมกันทีเดียวเลยนะฮะเราเข้ามาที่ หน้าจอของต้นทุนมาตรฐานนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะทำการแก้ไขรายการได้อาทิเช่น ต้นทุนตรงนี้นะฮะเป็น500 บาทนะครับต้นทุนตรงนี้นะครับเป็นอาจจะเป็น300 บาทนะครับเท่านี้ฮะเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกรายการเข้าไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของการกำหนดต้นทุนมาตรฐานนะครับ